มิ่งมหามงคลชนทั้งชาติ ขอประกาศเทิดไท้องค์พระทรงศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแหล่งล่าทั่วธานี ขอบารมีคุ้มองค์พระทรงธรรม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอภิชาติสหกิจถาวร นายกสโมสรโรตารี่สระบุรีมิตรภาพ และคณะสมาชิก